4 คนก็พอมั้ง4-5 คนครึ่งหนึ่ง
อ่ะสี่คนก่อน
4 คน 4คน
แล้วที่เหลือมาดูก่อน
ที่เหลือนั่งดู ที่เหลือมาดูฝั่งนี้
เนี้ยสี่คน นี่แหละนุกนิกสี่คนเนี้
ขอ
นี่พี่ออฟ
ยสี่คน
นิกแม็ก
อ้าวเหรอเลือกอ่ะ
นิวตี้นิกแม็กนิวตี้ พิธีก็ได้ พิธีไม่ต้องพิธีนั้นปิดก็ได้เอาที่คาดหัวอยู่มาปิดก็ได้ ทุกคนดูนะ กิจกรรมนี้สนุกสนานเฮฮาคอยดูเราจะเห็นท่าประหลาดๆจากเพื่อน ปิดเอาไว้
อยากให้คนนี้นำขอคนนี้นำ
คนนี้ เดี๋ยวขออีกคนนึง
ปิดตาไว้ทุกคนจะเป็นอย่างนี้
นี่
ตอนนี้ก็ได้มา
หนูปิดถูกไหม
ปิดตายืมเพื่อนมาก่อนก็ได้ใครมีนี่ยังไม่ได้ออกมา
เดี๋ยวก่อน
อ้าวพี่ที่ไม่ออก
อ๋อที่ออกด้วยที่มาด้วยครับ
หนูหลับตาเอาได้ไหม
หายใจไม่ออก
ไม่ได้เดี๋ยวผัดกันใช้ที่ปิดตานี่ไงออฟเอามาให้แล้ว
พอละ
ยืนเรียงแถวกันไว้นะครับ ยืนเรียงกับไอ้ครูเฟียสอธิบาย
เดี๋ยวจะมีโจทย์ให้จะมีคำให้คนแรกเนี่ยนะครับก็จะรู้เป็นคนรู้คำอย่างนิวตี้ก็จะเป็นคนอธิบายด้วยท่าทางแล้วก็เปิดตามาทีคนที่สองทีต้องดูว่านิวตี้ทำท่าอะไรบ้างและทีก็เปิดตาไปส่งให้แม็ก
กติกาคือ
ส่งให้
เดี๋ยวงง
นุกนิและซานิต้องตอบให้ได้ว่านิวตี้เขาส่งคำว่าอะไรมา
อืม
จากท่าทางเท่านั้น
จากท่าทางนะครับเราจะมีคำใบ้
เราจะไม่มีเสียงนะ
หนูปิดตาใช่ปะ
ปิดตาครับทุกคนปิดตาเอ้ยเดี๋ยวหนูต้องดูโจทย์ก่อน
นิวตี้จะเป็นคนเดียวที่เห็นคำคำนี้ นะครับนิวตี้จะเป็นคนเดียวที่เห็นคำคำนี้
แล้วเพื่อนๆก็จะเห็น
ทีกี่นิ้ว จริงอะ
ตอนนี้กี่นิ้ว
พี่แม็กกี่นิ้ว
ฮะ
ตานี้
ไม่รู้ค่ะเหมือนมืด
<laughs> โอเคพร้อม แอน
คำแรก
พร้อม หนึ่ง สองสาม
ทีเปิด จำท่านะจำท่า เอาให้ชัดนะมีอะไรอีก ทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีก มีอีกไหมนิวตี้เปลี่ยนท่าดูดิ
ท่าใหญ่ๆนะครับ
ถ้าใหญ่
เร็วจะหมดเวลาแล้วจะเปลี่ยนคนแล้วนะ
มีเพลงบิวด้วย
โอเคหมดเถอะ
หมดเวลา หมดเวลา
ทีเอาท่าทั้งหมด
ไป หมดเวลาสกิด
เอาแม็กเปิดตา
แม็กเปิดตา
มีอะไรอีกเมื่อกี้ก็ทำอะไรมาอีก
หมดเวลา ปิดตาปิดตาด้วยห้ามดูคนอื่นด้วยปิดตาแม็กไป
แม็ก นุกนิกเปิดตา
ปิดตาไว้ปิดตาไว้ห้ามดู
ทำไม่ได้อะ
หมดเวลา
ว้าว
แม็กปิดตา
ตอนนี้เปิดตา
ตานี้เปิดตา
ตอนนี้เปิดตา
ทายสิว่าคำว่าอะไร
เนี่ยเหรอ
คำว่า
นิวตี้เปิดตา
อยู่ที่ห้ามบอก
ตานี้บอกนิวตี้ว่าคำว่าอะไร
เดี๋ยวก่อน ทุกคนเปิดตาได้
มันเป็นคำสั้นๆเหรอคะ
เป็นคำสั้นๆคำเดียว
คำเดียว
เหมือนแบบ
กีตาร์เขาทำอะไรบ้าง
ลองทำดิเมื่อกี้ทำท่าอะไร
ทำท่าสุดท้ายที่หนูเห็น
อะไร
โอ้ย หนูทำอย่างนั้นเหรอ
อย่าเฉลย
เดี๋ยวก่อน
นี่คือการสื่อสารนะครับ
การสื่อสารนะลูก
รู้ป่ะ
exaggerate
ห้ามไปเหรออย่าไป
เป็นคำนามเป็นสิ่งของ
เป็นคำนามเป็นสิ่งของหนึ่งสิ่ง
อ๋อ ลิงลิง
นี่
นิวตี้ทำท่าสิ
นิวตี้เริ่ม
อ่ะทำท่าสิ
นิวตี้ทำท่าอะไร
ด้วยท่าอะไร ไงทำไงนะลืมแล้วอะ
เมื่อกี้ที่นิว อ่ะเฉลยไหม
อ่ะเฉลย
เฉลย
เฉลยคำนี้คือคำว่า
ตุ๊กตาเหรอ
ห่างไกลมาก Barbie Girl
อ๋อ
แล้วดูคนแบบคนนำเลย
ไม่รอดอ่ะ
อีกกลุ่มหนึ่ง
สี่คนนี้ออกมาสลับไอ้นี่กัน
เอาใหม่
ครูเฟียส
จะต้องคิด
ระวังเพราะว่ามันสะท้อนนะคะ
เยอะ
อ๋อ
อ๋อ
สะท้อนกระจก
จะต้องคิดให้เร็ว เร็วกว่านี้นะคิดว่าทำท่าอะไรแล้วก็
เรามีเวลาจำกัด
มันจะ เดี๋ยวแอนมีสอง
เพื่อน คนที่ดูท่าจะต้องเก็บรายละเอียดให้ได้นะ คนที่อธิบายท่าทั้งร่างกายแล้วก็ feeling ได้หมดเลยนะแต่ยกเว้นเสียงอย่างเดียว
พี่แม็กมาถ่ายพี่แม็กมาถ่าย เอาผ้ามาเลย
พี่ทียืมของพี่ทีได้ปะคะนี่มันแน่น
อ่ะปิดตาปิดตาปิดตา
อ่ะพอ พวกท่าที่คนที่สองที่สามอ่ะอย่าแปลงสารนะ